ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของ คนลึกลับอีกเนาะพี่น้องเนาะ คนลึกลับนี่เลขวิ่งเป็นกำแม่นอยู่ที่พี่น้องแต่ว่าจับคู่ บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันศุกร์เนาะครับวันศุกร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าสองสาม ห้าศูนย์เก้า ครับเลขล่างก็ออกสามห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของคนลึกลับงวดที่ผ่านมาก็เสียดเสียดไปพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาคนลึกลับ บนล่างวิ่งลูด ศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์พี่น้อง ศูนย์กับมาไอดีเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ออกศูนย์เก้าพี่น้อง โอ้ ชุดวิ่นเพิ่นเขาเนาะพี่น้องเนาะศูนย์มีสามอยู่แต่ว่าบ่มีห้า ครับ อ่ะงวดนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาคนลึกลับ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง สองกับสามเน้นที่สองนะครับ ชุดวิน ครับ หนึ่งสองสามเจ็ดแปดศูนย์นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง แปดสองตัวเดียวแขนๆเลยพี่น้อง ครับกันสองศูนย์สองหกนะครับ สองศูนย์นั่นได้พี่น้องเด้อตัวเน้นเพิ่นนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาคนลึกลับ บนล่างวิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สอง ครับชุดวิ่งกันหนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด ศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เน้นแปด สอง กันสองศูนย์ สองหก เน้นสองศูนย์พร้อมพี่น้อง <coughs> ครับพ่อแต้มก็เชเบิ่งกันได้พี่น้องเด้อ ครับยี่สิบตุลาคมหกแปดลาวพัฒนาวิ่งบนล่างสองกับสามเน้นที่สอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม กันสองศูนย์สองหก ครับตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับคนลึกลับนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณคนลึกลับหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา <coughs> ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม